บรรยากาศ Coffee View นะคะ Coffee and View นี่เป็นบ้านเขาแล้วก็ตรงนี้เป็น โหมันสวยมากเลย ดอกไม้สวยๆ ดอกไม้สวยมากนะคะ We serve premium quality. We serve premium quality. เพชรบูรณ์ อันนี้ก็มีนั่ง ชิวๆตรงนี้มุมนี้ก็สวย มุมกาแฟเขานะคะ โอ้มีหลายมุม
หรือจะให้เขียนเมนูมาให้ เออ นั่นน่ะ
คาเฟ่คาเฟ่
อ่ะเอาเพิ่งเขียนเอาพี่อุ้ยอะไรนะ
มัทฉะลาเต้
อเมริกาโน่
Frozen Pinky Milk Melon Milk
หรือ ทยอยทำก่อนก็ได้ อเมริกัน
Banana Smoothie นมสดโกโก้ชา
อ่ะ
อันนี้เป็นเมนูแนะนำของเขา อิตาเลียนโซดาเหล้าปั่นไวน์ช็อก white choc
กินกล้วย มีใครกินไหมกล้วยอยู่ในรถก็เต็มเลย
น้ำเสาวรสสดก็ยังมีเลย
มีขนมอะไรไหมมีอะไรนะ
มีนี่ด้วยนะ
มีอะไรบ้าง
มีมีอันนี้ด้วยอ่ะ
ฮะ
อะลาเต้ลาเต้ร้อนดีกว่า อันนี้ ไอหมู เอาไก่เหรอคะ อ๋อ
ไม่ใช่เป็นไก่ก่อย
ไก่ฝอยเท่าไหร่คะ ไก่ฝอยเท่าไหร่คะ มีมีถั่วลิสงด้วย
อเมริกาโน่เย็นหวานน้อยเพิ่ม
เหมือนกันเหรอคะถั่วลิสง อ๋อ
ส่งเถอะส่งไปก่อนเพิ่งแล้วพวกมาทีหลัง
เขาทำทำเองเหรอคะ หรือว่ารับ อ๋อ อ๋อ เพชรบูรณ์ Coffee View นี่เขาก็มี
มีเมลอนมิ้วด้วยด้วยเอาทำอันนี้ก่อน เดี๋ยวพวกตามมาแล้วค่อย
คุณ
มีใครจะกินเฟรนช์ฟรายไหม
วราพร
อยากกินเฟรนช์ฟราย
เอาเฟรนช์ฟรายหนึ่งค่ะ
เออ
ขอเฟรนช์ฟราย สองที่นะ
เฮ้ย แต่ว่าแก้วนี้ดูน่ากินมากนะ
มีใครกินบ้างเออสองที่เหอะ
อันนี้คือ อะไรคะ อันเนี้ย ลาเต้หรือเปล่า อเมริกาโน่ อ๋อ
อเมริกาโน่เย็นหวานน้อยเพิ่มสัตว์ขอมาก่อนนะแต่อเมริกาโน่ที่ไม่มีน้ำตาล ถ่ายรูปก่อนไหม
อันนี้แต่เขาไม่ได้ร่วมรายการ เราเที่ยวด้วยกันใช่ไหม ไม่ได้ร่วม อ๋อฟรี Wi-Fi นี่คือกดเข้าได้เลยใช่ไหมคะ ฟรี Wi-Fi เราดูก่อนว่ากลุ่มนั้นเข้ามากันหรือยัง
เอาใครจะถ่ายอุ้ย
วิวสวย โอ้มีคนมาโอ้ มีคนมาเยอะมากเลยคนตามเรามาอีกก็เยอะใช่ไหม
เย็นเย็นเย็นหวานน้อยเพิ่มสอนนะเย็นอ่าสั่งได้เลยค่ะเดี๋ยวหนูจด
อ๋อมันมีข้างล่างที่นั่งอีกนั่นน่ะใช่ไหม ใช่ของเขาหรือเปล่า
ทำท่าเจ็บไปด้วย
พี่พรข้างล่างนี่ก็ของเขาใช่ไหมที่เป็นไอเนี้ย
น้องจุงเอาอะไร
สั่งแล้วค่ะพี่วันสั่งเลยค่ะ
มีอะไร
มีทุกอย่าง
ข้างล่างที่เป็นที่นั่งของเขาหรือเปล่า
มันมีมัทฉะไหม เมลอนมิ้นมิ้นอะไรนะ เอา
ใครจะถ่ายเดี๋ยวทยอยถ่าย
มุมนี้ก็สวยนะคะเนี่ย
เอา
อ้วนตาย
น้าอ้วนเอาอะไรคะ ชาเขียวมัทฉะ เย็น หวานน้อย มาก เอาหวานน้อยมาก น้าแดงเอาอะไรคะ
เมลอนก็มืออ้วน
เมลอน
เมลอนมิ้น
ไม่
รู้เหมือนกันว่าใจจะบอก